เอาเลยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้งานพระประจำปีสำหรับใครที่สนใจทำบุญตักบาตรสามารถเชิญด้านในได้เลยแล้วถ้าใครมีปัจจิตปัจจัยสามารถนำไปใส่ตู้ได้นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีเตอร์ ปี <laughs> โอ้โหแล้วดูรองเท้าเดี๋ยวนี้นี่กลายเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหดูชุดดูชุดโอ้โห นึกถึงเพลงอ้ายมาสี่คนจริงๆเฮ้ยมันทรงผู้ใหญ่บ้านเลยนะเว้ยโอ้แต่คาดไปคาดมาก็ดูเหมือนพีเสดิร์ดร้องเพลงจี่หอยเหมือนกันนะดูดิเอ้ยเปลี่ยนธีมเปลี่ยนธีมเอาเลยครับสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับผมก็วันนี้เนี่ยมาอยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านปีเตอร์กันอีกแล้วนะฮะปกติเนี่ยจะเป็นนายปีเตอร์บ้างบื้อปีเตอร์บ้างแต่รอบนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนธีมนะฮะเขากลายเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วทุกคนครับนี่หลังจากที่เราแบบโพสต์โปรโมทในชุมชนไปเมื่อวานไงว่าสวัสดีผู้ใหญ่บ้านยังโอ้โห <laughs> ยอดไลค์นี่แบบว่าเป็นสิบอะมาวันนี้มาดูปีเตอร์เวอร์ชั่นเต็มกันบ้างดีกว่านะครับนี่เป็นไงเฮียหน้าดุจังวะเออ <laughs> ไม่เคยเห็นปีเตอร์แต่งธีมนี่เหมือนกันนะเออวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาละเซิร์ฟนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วแหละนะครับเพราะว่าแอดเคยรีวิวไปแล้วนะสำหรับประเทศนี้นะครับนั่นก็คือ Havana City นั่นเองนะครับโอ้โหเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่หลายๆคนเนี่ยให้การสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะสำหรับประเทศนี้คนดูเนี่ยตอนนี้ก็เกือบเกือบ สามพัน คนแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รับชมในส่วนของประเทศนี้นะฮะ Havana City นั่นเองแล้ววันนี้นะครับแอดก็มาทำคลิปเพราะว่ามันมีอัปเดตด้วยทุกคนเป็นอัปเดตใหญ่เลยปกติเนี่ยทางเซิร์ฟ Havana เนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่เขาบอกว่ามีการอัปเดตใหม่หลายๆอย่างนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูกันว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแอดก็จะรีวิวไว้ในคลิปนี้อย่างเดียวนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับส่วนพวกปุ่มคำสั่งหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถดูคลิปก่อนหน้านั้นได้เลยโดยแอดจะแปะลิงก์ไว้ทางใต้ description แล้วกันนะฮะเผื่อใครสนใจย้อนกลับไปดูได้นะครับผมโอเคครับเพื่อนๆส่วนระบบ whitelist เนี่ยนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยก็คือการกรอกข้อมูลแล้วก็เข้าได้เลยนะครับผมแล้วหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในประเทศเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็มีแฟชั่นให้เลือกเยอะแยะเลยโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยลองไปเปิดกล่องผู้เล่นใหม่กันก่อนดีกว่านะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบัตรผู้เล่นใหม่ทั้งหมดนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลยประมาณนี้ครับเนี่ยเกือบสิบอย่างเลยนะครับมีเยอะมากอันนี้เป็นบล็อกผู้เล่นใหม่คืออะไรวะอ๋อเช่าของได้หกวันนะครับอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบอัปเดตใหม่นะครับเป็นบัตรผู้เล่นนะแล้วก็จะมีกาชาลดโลนะครับแล้วก็บัตรผู้เล่นใหม่ประกันภัยด้วยไหนลองดูดิอ๋อปกติเนี่ยแอดนึกว่ามันน่าจะติดบนหัวนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะแบบเอาไว้ใช้ให้คนเห็นได้นะว่าเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้นะครับเป็นบัตรประกันภัยเออป้องกันเวลาแบบว่ามีใครมาอะไรอย่างนี้นะครับก็จะสามารถที่จะใช้บัตรพวกนี้แสดงให้เขาดูได้เลยนะฮะเราจะได้ปลอดภัยนะอันนี้เป็นบัตรผู้เล่นใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็มีตั๋วศัลยกรรมด้วยแล้วก็มีกาชาเริ่มต้นนะครับกาชารถเริ่มต้นด้วยอ่ะเดี๋ยวลองเปิดกาชารถเริ่มต้นดิโอ้โหรถแบบนี้อีกแล้วแบบนี้อีกแล้วไหนมาเปิดดูดิมันมีรถอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย ไหนผู้ใหญ่บ้านดูหน่อยเออโอ้โหไอ้รถอันนี้อีกแล้วไปกี่ประเทศกูเจอมึงทุกทีโอ้มันแทบจะตัดกันไม่ขาดเลยนะไอ้รถคันนี้เนี่ยโอเคครับแล้วก็มีในส่วนของกล่องซ่อมนะฮะกล่องซ่อมนี่ก็มีเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยคือเขาอัปเดตกล่องซ่อมมานะครับก็คือสามารถใช้ซ่อมได้เลยกรณีไม่มีช่างนะครับมีกาชาลดโลแล้วก็กาชาเริ่มต้นด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวแอดสุ่มกาชาเริ่มต้นกันเลยเนาะอ่ะมาลองดูกันครับเอาเปิดสักประมาณ สามสี่ กล่องแล้วกันเอาเป็นน้ำจิ้มนะโอเคระบบสุ่มกาชาก็เหมือนเดิมนะครับปกติเลยโอเคสุ่มไปครับได้อะไรทองคำเยี่ยมเอ้ยก็โอเคอยู่นะทองคำอ่ะแต่อยากออกเพิ่มดูท่าไม่น่าพอไหนได้อะไรได้เงินครับห้าร้อยโอเคน่าจะเป็นเงินธรรมดาหรือมั้งนะครับอ่ะเปิดต่อเลยแล้วกันเนาะดูซิว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมบ้างได้อะไรอุ้ยได้ทองอีกแล้วว่ะอุ้ยวันนี้ทำไมโชคดีจังวะอ่ะแอดจะเปิดประมาณนี้แล้วกันนะฮะให้เพื่อนๆได้ลองดูกันโอเคครับแล้ววันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมปกติเนี่ยเพื่อนๆจะไปเกิดที่ตึกเกิดฝั่งนู้นใช่ไหมฮะเนี่ยเราลาวตรงนี้ใช่ป่ะแต่รอบนี้เนี่ยเขาย้ายมาตรงนี้เลยครับผมนี่ก็จะเป็นจุดผู้เล่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นกาลาดหลักเลยซึ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผู้เล่นใหม่จะเกิดตรงนี้ครับผมเธอก็จะเกิดประมาณตรงนี้เลยครับหลายๆคนก็จะเกิดตรงนี้เลยอ่าพอเกิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีของมาให้เพื่อนๆเลยก็ที่แอดกดเปิดไปนั่นแหละนะครับโอเคและด้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะนะฮะแต่ว่าไม่สามารถคราฟได้ก็คือมันเป็นจุดผู้เล่นใหม่นั่นเองอ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติโมเดลตัวนี้มันเป็นโมเดลอู่ช่างใช่ปะเพราะว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือของช่างเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าทางประเทศนี้เนี่ยก็เซตเอาไว้ให้ห้องห้องนั้นเนี่ยเป็นจุดเกิดผู้เล่นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราแวะดู เอ ที เอ็ม กันหน่อยดีกว่าเว้ยดูดิว่ามันมีของอะไรบ้างนะครับใน เอ ที เอ็ม ตัวนี้นะกด E นะครับใส่เข้าไปในตู้เลยโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธนาคารนะครับของเซิร์ฟ Havana City นั่นเองก็จะมีเงินในบัญชี ห้าพัน นะครับแล้วก็เงินสด ห้าพันห้าร้อย ที่เราเปิดสุ่มได้เมื่อกี้นะครับแล้วก็มีบริการทางการเงินก็คือการฝากเงินแล้วก็การถอนเงินนั่นเองนะฮะแล้วก็สามารถโอนเงินให้ผู้เล่นได้ด้วยนะครับผมสามารถโอนใส่รหัสผู้รับหรือว่าจำนวนเงินอะไรได้ตามใจชอบเพื่อนๆเลยโอเคครับซึ่งในตัวเราเนี่ยยังไม่มีพวกโทรศัพท์โทรศัพท์ใช่ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะต้องแวะ shop กันนิดนึงซึ่ง shop อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันอยู่ฝั่งไหนวะ shop เนี่ยเราไม่เห็น minimap ไงอาจจะต้องวนๆดูหน่อยฮะเอาเลยครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็น่าจะมาถึงร้านค้าเรียบร้อยแล้วโอเคครับก็จะมีสามอย่างในนี้นะครับก็อันดับแรกเลยเนี่ยจะเป็นโต๊ะ craft อาหารครับนี่ก็สามารถ craft อาหารได้ตามนี้เลยครับซึ่งของที่ใช้เนี่ยน่าจะเป็นของโพเซตนะครับก็จะได้ชุดเบอร์เกอร์พร้อมแดกนะเอ้ยไม่ใช่พร้อมน้ำเออพร้อมแดกอะไรเรางงเลยแล้วก็อันนี้เป็นน้ำผลไม้รวมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปดอลลาร์สีฟ้าเนี่ยมาลองดูซิอันนี้เนี่ยจะมีในส่วนของโทรศัพท์นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อไปเลยนะโทรศัพท์สำคัญมากแล้วก็บัตรทำงานนะครับแล้วก็นี่ไงกล่องซ่อมตอนไม่อยู่แน่นอนเลยเนี่ยกล่องซ่อมช่างป่าวะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตลาดโลกนะครับ World Market นั่นเองโอ้โหมีแฟชั่นขายไหมวะเอ้ยเอ้ยแวบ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 นี่ Shark Lion สี่ หมื่นห้าพัน นะครับโอ้โหใครสนใจหาเงินถุงเงินถังมาโปรยแฟชั่นได้เลยครับตรงนี้นะส่วนต่อไปครับก็จะเป็นแผนที่ประเทศครับผมซึ่งก็จะปกติทั่วไปนะฮะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่นี่มันอะไรเนี่ยสำนักงานข่าวเหรอเฮ้ยกูเคยไปเปล่าวะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองแวะไปดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหลายที่เลยนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยเราเอาบริเวณใกล้ๆกันก่อนก็จะเป็นร้านขายรถนะฮะมาดูว่ามีรถอะไรเพิ่มเติมบ้างเออเผื่อใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเพื่อนๆเนี่ยน่าจะต้องการรถอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูร้านขายรถกันเลยนะครับผมไปเจอร้านขายรถกันเลย let's go เออตั้งแต่ขับมาก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะว่าจะตัดคลิปแบบ let's go ไปทำไมว่ามันมันก็อยู่ตรงเนี้ยมันขับมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วโอ้อะไรของกูเนี่ยเอาเลยครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูเลือกรถนะครับอันนี้จะเป็นรถโลนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นว่ะอู้ โหคันโคตรใหญ่เลยอุ้ยนี่อะไรเนี่ยรถสามร้อยโลครับฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันอันนี้เป็นรถเล็กนะฮะรถผู้เล่นใหม่โอเคน่าจะไม่ต้องซื้อหรอกครับผมเพราะว่ามันในกล่องกาชาก็มีเนาะอันนี้รถแท็กซี่ ห้าหมื่น นะครับอันนี้จักรยานน่าจะเป็นแบบเดิมเลยนะเหมือนที่แอดเคยรีวิวไปอันนี้น่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ลองดูกันได้ครับอันนี้สามสิบสองครับแสนเจ็ดราคาไม่ค่อยแพงมากอันนี้ว่าที่สามสิบห้านะฮะสามสิบห้าก๊อป โอเคอันนี้เป็นรถคารินนะครับผมสุลต่านสองโอเคอันนี้เป็นรถซูเปอร์นะครับเป็นแอดเดอร์คันละห้าแสนฟูเลียล้านเจ็ดว่ะเอ้ยอิตาเลียน จี ที บี เจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับแล้วก็อิตาเลียน จี ที โอ ล้านสองเนโรอันนี้หกแสนห้าหมื่นอันนี้เทมเพซ่าฮะ โอเคโอ้โหเท่จังวะรถแต่ละคันเนี่ยโอ้ไม่ไหวว่ะโอเคครับประมาณนี้ครับก็จะเป็นรถในออนไลน์ออฟไลน์นะครับแต่ว่ารถเนี่ยอาจจะมีให้เลือกไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหรูแน่นอนนะฮะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยโอเคครับเพื่อนๆครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยแอดจะขอ skip ในส่วนของพวกหน่วยงานต่างๆเลยนะเพราะว่าเราเคยไปแล้วใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวแอดเนี่ยจะแวะลองผ่านกาลาดม่วงนะฮะแล้วก็พาดูจุด เอ เอฟ เค ด้วยแล้วก็ไขข้อสงสัยกันว่าตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองแวะไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ผ่านกาลาดม่วงนะฮะก็คือลานกลางนั่นเองแล้วก็แวะไปดูจุด เอ เอฟ เค กันนะครับโอเคเราไปเจอกันเลย let's go เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของอันนี้แล้วมันเป็นเหมือนสำนักข่าวป่ะวะเออน่าจะใช่นะทุกคนนะปกติแอดไม่แน่ใจนะว่ามันมีแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นจุดในประเทศเลยเข้าได้ไหมไม่ได้ด้วยเฮ้ <laughs> เราสร้างมาทำไมวะเนี่ยหรือว่ามันเป็นแบบจุดของเกมอยู่แล้วมั้งครับอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้นะผู้เล่นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะฮะตรงนี้แต่ตอนแรกอะมองเว็บแรกเป็นรูปเครื่องกล้องใช่ป่ะแอดก็นึกว่าเฮ้ยเป็นโรงหนังหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นสถานีวิทยุนะครับก็แสดงว่าตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปลองแวะดูตรงนี้สิอ่าพอดีว่าเห็นเป็น go to flag ด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะว้าไปชิงธงเหรออ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูให้หายข้อสงสัยกันครับผมโอเคไปเจอกันเลย let's go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยลานกลางก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นแบบ default ปกตินะครับแล้วก็ไหนมาดูกาลาดม่วงสิอยากเห็นเหมือนกันอ๋อนี่ไงกาลาดม่วงนะครับอ่ามีการตกแต่งอยู่มีการตกแต่งอยู่ โอเคครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับไหนดูด้านบนดิด้านบนเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นการวาร์ปครับ วาร์ปเข้า go to flag นั่นเองนะฮะ น่าจะเป็นแบบวาร์ปธงมั้งโอ้ กูตกใจเลย กูก็นึกว่าตัวอะไรวะมายืนเป็นหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูจุด เอ เอฟ เค กันสักหน่อยนะฮะว่า เอ เอฟ เค เนี่ยมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอจุด เอ เอฟ เค กันเลยครับ
Twelve seconds later.
เอาเลยครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้แอดก็มาถึงโซน เอ เอฟ เค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีคน เอ เอฟ เค อยู่ด้วยสำหรับใครที่แบบอยู่ในประเทศนานๆ แล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถมาที่จุด เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้เลยครับ ก็มีคน เอ เอฟ เค อยู่เหมือนกันครับตรงนี้นะ แล้วก็มีในน้ำอีกยืนติดกันอีกนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นโซน เอ เอฟ เค ซึ่งเพื่อนๆสามารถมาได้ตรงจุด A ตรงนี้เลยครับ และต่อไปเนี่ยเห็นทางประเทศเขาบอกว่าลองพามาดูกาลาดคาสิโนซิเขาฝากมารีวิวนะฮะ ลองดูเผื่อมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราลองไปดูกาลาดคาสิโนกันครับว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลย เอาเลยครับทุกคนครับอุ้ยเดี๋ยวๆๆอุ้ยโอ้โหตกแต่งอีกแล้วนี่ไง แค่มาด้านข้างก็รู้แล้วเนี่ยว่าตกแต่งเนี่ย เปิดรับผู้เล่นใหม่ Havana City นะฮะ ฟรี whitelist เข้าได้เลยนี่เป็นการโปรโมทไปในตัวเลยนะ นี่เลยครับ ก็จะมีป้ายโปรโมทไปเริ่มเลย นี่เขาฝากโปรโมทตรงนี้ครับ โอ้ยกาลาดแบบนี้ แม่มันช่างไฮเทคล้ำยุคจริงๆ อ่า Welcome Havana City ตรงนั้นด้วยครับ มีโลโก้ด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วข้างในเนี่ยน่าจะไม่มีที่เล่นโป๊กเกอร์มั้งครับ เพราะว่าไม่มีตัวโป๊กเกอร์อยู่เลย แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านเสื้อผ้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นที่เก็บรถนะครับ ก็สามารถเก็บรถได้ อ่า นี่จะเป็นกาลาดคาสิโนนะครับ ที่ทางประเทศอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองครับเพื่อนๆ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะมีแบบป้ายโปสเตอร์เลื่อนครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ประเทศด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดพาเพื่อนๆนะครับ ลองไปดูเลเบลกันบ้างดีกว่าครับ เห็นว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยครับ พวกของ craft อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ ไปเจอเลเบลกันเลย let's go
Twelve seconds later.
เอาเลยครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้แอดก็มาถึงเลเบลแล้วนะครับ โอ้โห โอ้ยนึกว่าฐานทัพวันโลกแตกครับเพื่อนๆครับ นี่ โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะเลเบลเนี่ย มีแบบกล่องไม้อะไรมาวางก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ไหนลองไปดูข้างในกันซิว่ามีอาวุธอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมโอเค อันนี้จะเป็นโต๊ะนะครับครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของกุญแจตู้เซฟครับ ถ้าใช้กล่องตีตู้เนี่ยก็ได้กุญแจตู้เซฟเลย แต่ถ้าใครไม่มีกล่องตีตู้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องเอามา craft เศษเหล็กอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เสียเงิน ห้าพัน นะครับ แล้วอันนี้เนี่ยเป็นบัตรขายยาครับ ขายยาได้แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็มีแหวนแก๊งด้วยนะครับผมก็จะมีแหวนแก๊งเวลหนึ่งเวลสองและเวลสามครับ อันนี้เป็นโต๊ะ craft อาวุธนะครับ อ่า อาวุธเนี่ยก็จะมีในส่วนของค้อนนะครับ ประแจช่าง ไม้เบส แล้วก็ไม้กอล์ฟนั่นเองครับ แล้วก็มีบูปินเนี่ยสองอย่างนะครับ มีบูปินไม้เบสกับไม้กอล์ฟนะครับ ของที่ต้องการก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แล้วอันนี้ก็เป็นตู้เซฟนะครับ เป็นตู้เซฟอีกเช่นกัน จริงๆเนี่ยแอดไปตรงนู้นมามันไม่ติดนะตู้เซฟ แต่มาตรงนี้เนี่ยติดเฉยนะครับ ก็น่าจะเป็นตู้เซฟประชาชนนะครับ ก็สามารถเอาของมาฝากได้โอเคก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเซิร์ฟ Havana City นะฮะในการอัปเดตในวันนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยหวังว่าน่าจะได้เห็นการอัปเดตแล้วนะครับใครที่อยากรู้ในส่วนของระบบลึกกว่านี้เนี่ยสามารถดูคลิปก่อนนะครับที่แอดเคยทำของ Havana ไว้ได้แต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะเป็นก่อนอัปเดตจะมาเป็นอันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนสถานที่อะไรใหม่ๆแล้วก็เพิ่มจุดต่างๆด้วยแอดก็ได้รีวิวไว้แล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับประเทศนี้นะครับใครที่หาประเทศลงอยู่เนี่ยเซิร์ฟนี้เนี่ยมีคน on หกสิบถึงแปดสิบ คนทุกวันนะครับผมยิ่งถ้ามาช่วงดึกๆสักประมาณสัก สองสาม ทุ่มเนี่ยก็จะมีคนมาเยอะกว่านี้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบในส่วนของระบบแล้วก็การอัปเดตต่างๆนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ